สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมุกดาโชติวานนท์ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยกันเหลือง ต้องขอขอบคุณบริษัท โกบอลบริษัทตากสินโกบอลพร้อมด้วยคุณธนินทัศน์ภูแก้วที่มอบชุดตรวจ ATK ให้กับพวกเราชาวบ้านห้วยกันเหลือง โดยการประสานงานของคุณชาญชัยพาเหมาะ ซึ่งเป็นลูกหลานของบ้านนี้ ด้วยความเป็นห่วง พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านห้วยกระเหลือง จึงได้มีการประสานงานกับทางบริษัท เพื่อขอเครื่องตรวจ ATK ให้กับหมู่บ้าน ดิฉันในนาม ตัวแทนของชาวบ้านห้วยกระเหลือง ต้องขอขอบคุณบริษัท ตากสินโกบอลพร้อมด้วยคุณธนิทัศน์ภูแก้ว และคุณชาญชัยพาเหมาะเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอบคุณค่ะ